โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมา เรียนเรื่องวิทยาศาสตร์การไหลกันเนาะ ก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลาก็ให้ฟังให้จบเนาะเขาจะตั้งใจสอนแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ท่องแนวดีที่สุด
วงเล็บว่าแนวก็ไม่รู้ว่าได้แนวยัง
เพราะเขาบอกว่าเนี้ยแนวตรงจริง
ไม่รู้ว่าเราได้แนวรุ่นเรายังไม่เจอเลยนะ
ๆ เสียงมันจะชัดปะ
ก็แล้วแต่
คิดว่า
ต่อเลย เริ่ม
โอเคมาเริ่มเรียนกันเลยเปิดเปิดชีทวิทยาศาสตร์การไหลกันก่อน คือที่เขาบอกทุกอันน่ะก็คือเป็นแนวแน่นอน ซึ่งแนวตรง เพราะฉะนั้นน่ะจำไปเลย วิทยาศาสตร์การไหลเนาะก็คือ Rheology ตามชีตเลยเขาบอกว่า คือออกแน่นอนอันนี้คือข้อที่หนึ่งคือความหมายก็คือ Rheology มาจากภาษากรีก Rheo แปลว่าการ flow ส่วน logy ก็คือ logos แปลว่าวิทยาศาสตร์ โอเคเนาะนั่นคือข้อที่หนึ่งแล้ว มาดูอันนี้อีกนิดนึงก็คือ บรรทัดเนี้ยความยืดหยุ่นถือเป็นคุณสมบัติของของแข็ง ของแข็งเนี่ยจะมีคุณสมบัติคือความยืดหยุ่น เนาะแต่ว่าถ้าเกิดของเหลว ของเหลวจะมีคุณสมบัติคือความหนืด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลวจะมีคุณสมบัติทั้งสองอย่าง โอเคปะ จริงๆไม่ต้องจดใหม่นะไฮไลท์ชีตไปเลยตามชีตแน่นอน Rheo เราไฮไลท์ไปแล้ว Rheo แปลว่าการ flow logy แปลว่า science ใช่ปะ ส่วน solid จะมีคุณสมบัติคือมันจะยืดหยุ่นได้แต่ว่าถ้า liquid ก็คือมีความหนืดแต่ถ้าเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลวเนี่ยจะมีทั้งสองอย่างเลยเนาะก็คือ viscoelasticity บางอันไม่ต้องเขียนแล้วกันเนาะก็คือฟังไปเลยเพราะว่ามันมีอยู่ในชีตอยู่แล้ว ต่อไปอันนี้อยากจะให้รู้จริงๆแรงแรงปกติทางฟิสิกส์อาจจะใช้เป็นตัว F ใช่ปะแต่ว่าในที่เนี้ยของวิทยาศาสตร์การไหลแรงเขาจะใช้คำว่า stress แรงที่กระทำต่อสารเราจะเรียกว่า stress ให้จำนะคำนี้เริ่มแบบสำคัญแรงที่ใช้กระทำต่อสารคือ stress แต่ว่าถ้าเกิด อ่าแรงแรงคือ stress ใช่ปะและไม่ใช่ตัว F นะ คือเรื่องเนี้ยมันเหมือนกับหน่วยทางฟิเอ๊ะสัญลักษณ์ทางฟิสิกส์อะมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตามเอาตามเรื่องนี้เลยสรุปแรงที่กระทำต่อสารก็คือ stress โอเคปะ แต่ว่า อ่ามันก็มันจะมีสองประเภท ถ้าเกิดกระทำในแนวขนานเนี่ยเราจะเรียกว่า shearing shearing stress แต่ว่าถ้าเกิดตั้งฉากเนี่ยเราใช้คำว่า tensile tensile strength เนาะ อันนี้เข้าใจความหมายเนาะ ขนานกับตั้งฉาก ถ้าสมมุติเรามีอยู่เนี่ย ถ้าเกิดออกแรงไปตรงเนี้ยก็คือขนาน แต่ถ้าเกิดลงมาตรงๆแบบว่าตั้งฉากเนี่ยก็เรียกว่าแรงตั้งฉากจำเลยเนาะ stress คือแรงที่กระทำต่อสารแบ่งออกเป็น shearing แล้วก็
Tensile
แล้วหลังจากนั้นก็ไปดู ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเราจะเรียกว่า strain stress คือแรงที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงเราเรียกว่า strain โอเคปะเช่นมีหนังยางก็เหมือนนี้ไม่ยาก มีหนังยางใช่ไหมสมมติเราให้แรงแรงแบบยืดอะหนังยางก็จะยืดออกมา เขาเรียกส่วนที่เปลี่ยนแปลงว่า strain อะเออ เข้าใจไหม
อืม
ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราเรียกว่า strain โอเคปะโอเคเนาะ
Strain ตัว I
จริงเหรอ
Strain
อุ้ยขอโทษอ่า
S T R strain
ขอตัว R ตรงนี้ใช่ปะ
ล่าง ใช่
เออ ก็คือถ้ามีตรงไหนผิดอะบอกได้เพราะว่าเขาอ่านไปรอบเดียวเองจริงจำให้ได้เนาะ อันแรกก็คือ rheology rheo แปลว่า flow logy แปลว่าวิทยาศาสตร์ ใช่ป่ะ แล้วก็ความยืดหยุ่นเป็นคุณสมบัติของ
Solid
solid ถ้าของเหลวคืออะไร
เอ้ย
ความหนืดใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดกึ่งแข็งกึ่งเหลวก็มีทั้งสองอย่างเลยเนาะ ภาษาอังกฤษก็คือ viscoelasticity จำได้ยัง คืออันไหนที่พูดอะแน่นอนดอกจันชัวร์นะ ต่อไปเขาบอกว่า อันนี้ออกแน่นอน เขาบอกว่า เปิดไปหน้าสองนะ การศึกษาวิทยาศาสตร์การไหลเป็นการศึกษาที่สัมพันธ์ทั้งหมด สาม อย่าง ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วก็คือ stress strain แล้วก็เวลา เข้าใจปะเหมือนกับวิทยาศาสตร์การไหลอะมันสัมพันธ์กับอะไรบ้างเหมือนกับ เราจะให้มันไหลไปได้ มันก็ต้องมีแรงก็คือ stress ใช่ปะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือ strain แล้วก็ต้องมีเวลา สาม ตัวเนี้ยออกแน่นอน stress strain เวลา คือการศึกษาวิทยาศาสตร์การไหลเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามตัวเนาะไฮไลท์ไฮไลท์ไปตามชีตเขาว่าเขาว่าเร็ว
ไม่เป็นไรต่อเลย
เนาะแต่แล้วแต่คนโอเค ซึ่งที่เราจะเรียนกันอะเด่นๆเลยนะ ที่เรียนวันนี้จริงๆมีแค่นี้ solid แล้วก็ liquid ไม่ยากเลย ถ้าเรียน solid จบ แล้วก็เรียน liquid แล้วจบเลยเนาะ solid เนี่ยเขาจะใช้กฎของฮุก อันนี้เหมือนกับคล้ายๆ Young modulus เลยอะคือสูตรเหมือนกันเลยอะแต่ว่ามันมันเรียกว่ากฎของฮุกเนาะกฎของฮุกจำให้ได้นะกฎของฮุกแต่ถ้าของ liquid อะมันจะแบ่งเป็น Newtonian มันเขียนติดกันอะ แล้วก็ non Newtonian โอเคป่ะ เนี่ยถ้าเรียนแค่นี้จบคือจบเลย ของแข็งเราใช้กฎของฮุก มีแค่หน้าเดียวจบเลย ส่วน liquid เราใช้ Newtonian แล้วก็ non Newtonian อันนี้จำไม่ได้ โอเคเนาะ อันนี้คือทฤษฎีพื้นฐานนะจำได้ยัง อันนี้คือคือย้ำหลายรอบให้จำได้จริงๆ ขอบคุณผู้ช่วยสอนเสมอ โอเค เรามาดูอันนี้กันดีกว่ามาดู เขาบอกว่ากฎของฮุกคืออะไร สมมุติเรามีของแข็งอยู่อย่างนี้ใช่ปะคือถ้าใครเก่งฟิสิกส์เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดนั้นเลย สมมุติเรามีของแข็งอยู่อย่างนี้ใช่ไหม วิทยาศาสตร์การไหลเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะ stress strain แล้วก็เวลาใช่ปะ stress ก็คือแรง สมมุติเรายืดออกไปเนี่ย วัตถุมันก็ต้องยืดออกถูกต้องปะอืม อืม ซึ่งจำนะ ให้นี้ให้จำจริงๆ เมื่อกี้แรง แรงที่กระทำต่อสารเราเรียกว่า stress ใช่ไหมคือคือห้ามหลุดนะ จริงๆ ถ้าหลุดนี่ต้องบอกเลยนะ เราใช้กฎของฮุกเขาจะอธิบายรูปนี้ อืม เราให้แรงไปตรงเนี้ย ตอนแรกวัตถุยาว L นะ ตอนแรกวัตถุยาว L ให้แรงไปใช่ไหมวัตถุยืด ยืดขึ้นเป็น delta L อ่ะบางคนบอกงง เนี่ยสมมุติเรายืดอย่างเงี้ย วัตถุยืดขึ้นใช่ปะจะลองลองเปิดไปหน้าหนึ่งเขาเขียนว่า stress คือแรงที่มากระทำต่อสารใช่ไหม ให้จำเลยตัวนี้ อืม ตัวนี้ คือไม่มั่นใจว่าตัวเนี้ยเรียกว่า stress หรือเปล่า แต่ตัวเนี้ย ตัว T เนี้ย คือแรงที่กระทำต่อพื้นที่ โอเคปะคือเรามีพื้นที่พื้นที่หนึ่งใช่ปะใส่แรงเข้าไป มันจะเกิดเป็นเนี้ย แรงที่กระทำต่อพื้นที่ก็คือตัว T เนี้ย คือไม่มั่นใจว่ามันคือ strain หรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้คือ strain เนาะ แต่ว่าถ้า strain คืออะไร เมื่อกี้บอกคือสิ่งที่เปลี่ยนไปใช่ปะสิ่งที่เปลี่ยนไปมันคืออะไร มันคืออะไร ถ้าดูจากรูป เฮ้ย มันยืดออก สิ่งที่เปลี่ยนไปก็ต้องเป็น delta L ใช่ปะ อย่างอันเนี้ย มีแรงกระทำต่อพื้นที่ อันนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปก็ต้องต่อด้วยความยาวเหมือนเดิม ก็จำไปคร่าวๆก็ได้ เนาะ อันนี้จำได้ยังสูตรนี้จำไม่ยากเลยเนาะ ซึ่ง เขาบอกว่าเวลาเราออกแรงอะ ตรงนี้มันก็จะ คือมันจะแปรผันน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเวลาสมมุติเราออกแรงมากเท่าไหร่ เราออกแรงมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งยิ่งยืดมากขึ้นเท่านั้นน่ะ ขอโทษ ตรงเนี้ยโอเคไหม ก็คือ แล้วพอเราใส่เท่ากับไปปุ๊บ จะเกิดค่าคงที่ ให้จำเลยค่าคงที่นี้คือค่าตัว e ค่าตัว e โอเคเนาะจำให้ได้นะ รอบสุดท้ายของจะไปละ Hooke stress strain stress ก็คือแรงต่อพื้นที่ แรงต่อพื้นที่ strain ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปส่วนด้วยความยาวดั้งเดิม หยิบชีทมาได้นะ แล้วก็ แล้วพอเราออกแรงมากๆ มันก็แบบขางตรงใช่ออกแรงมากก็ต้องยืดมาก แล้วพอเราใส่เท่ากับค่าคงที่นี้เป็นค่าตัวอะไรนะ
อี
ตัว e ต้องจำนะ เพราะว่าถ้าไม่จำ e ตอนนี้ต่อไปจะมีเยอะกว่านี้แล้วจะจำไม่ได้ ค่าคงที่เนี้ยคือตัว e โอเคปะซึ่งออกข้อสอบตัว e หมายถึงอะไร ตัว e หมายถึงสัมประสิทธิ์อะไร สัมประสิทธิ์ความยืดหยุ่นก็เราเรียนเห็นว่ามันยืด มันคือสัมประสิทธิ์ความยืดหยุ่น โอเคเนาะตัว E คือสัมประสิทธิ์ความยืดหยุ่นสรุปจบของแข็งมีแค่นี้คอนเซ็ปต์จำได้ยังของแข็งใช้กฎของฮุกซึ่งมีแรงที่เกิดขึ้นใช่ป่ะแรงที่กระทำต่อสารคือ stress stress ก็คือ F ส่วนด้วยพื้นที่ strain ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ delta L ส่วนด้วย L ใช่ไหมแล้วสองตัวเนี้ยยิ่งยืดมากก็แบบว่าเปลี่ยนแปลงมากแล้วเกิดค่าคงที่ขึ้นที่เรียกว่าค่า E เนาะซึ่ง E หมายถึงอะไร สัมประสิทธิ์ความยืดหยุ่นจำให้ได้ออกแน่นอนโอเคปะจบของแข็งจบแล้วเนี่ยมันเร็วมากเดี๋ยวของเหลวแป๊บเดียวจบแล้วโอเคปะอืมเดี๋ยวจะเขียนเขียนโน้ตไว้ข้างๆให้มันเรียบร้อยแล้วกันของแข็งใช้กฎของฮุกของแข็งใช้กฎของฮุกใช่ไหมแล้วก็มี stress stress เนี่ยจะใช้ตัว T ก็ได้หรือว่าจะใช้ตัวยึดอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าในชีตมันไม่มีก็จำแค่ตัวเดียวก็พอมีค่าเท่ากับแรงส่วนด้วยพื้นที่แล้วก็ strain strain ก็คือตัวนี้ตัวไหนนะ strain strain คือตัวตัวนี้แหละเออสักอย่างซึ่งก็คือ delta L ส่วนด้วย L แล้วเขาบอกให้จำไปเลยว่ามันจะมีค่าคงที่ที่เป็นตัวอะไรออกมาตัว E เนาะทุกคนสามารถช่วยกันตอบได้ซึ่งตัวเนี้ยมันคือสัมประสิทธิ์ความยืดหยุ่นเนี่ยของแข็งได้แค่เนี้ยโอเคนิดนึงย้อนกลับไปเรื่องแรกวิทยาศาสตร์การไหลเกี่ยวข้องกับสามตัวคือ
อะไรบ้างตอบนักเรียน
stress strain แล้วก็เวลาใช่ไหมอันนี้อย่าลืมเพราะว่าหัวใจหลักของเราเนี่ยเราเรียนเรื่องนี้วิทยาการไหลก็มี stress strain แล้วก็เวลาใช่ไหมคืออันนี้ก็จะย้ำน่าจะจำจำมีตรงไหนจำไม่ได้ปะนะเบิร์ดไม่ผ่านเอาเรื่องใหม่เรื่องนี้มีแค่นี้สามารถย้อนได้ภายในห้านาทีทุกคนเรื่องต่อไปเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่เคยเรียนตอนม.ปลายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนยังบรัดง่ายๆแบบนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ยากมากมาดูของเหลวกันดีกว่า ของเหลวเนี่ยเขาบอกว่าของอันเนี้ยจำคือของเหลวเมื่อได้รับแรงกระทำแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างถาวร ดอกจันคำว่าถาวร จริงๆ ของแข็งเนี่ยมันยังแบบว่าไม่ได้รับแรงกระทำแล้วมันอาจจะแบบกลับคืนได้ แต่ว่าของเหลวเนี่ยเน้นเลย เมื่อได้รับแรงกระทำแล้วปุ๊บมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างถาวร
ถาวร
คำว่าเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรคืออะไร เวลาเราปาของเหลวไปเนี่ยของเหลวก็คือเกิดการไหล ซึ่งประเภทของการไหลจะมีทั้งหมดสองประเภทคือนิวโตเนียนและนอนนิวโตเนียน เดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยนิวโตเนียนแปลว่าอะไร แล้วก็นอนนิวโตเนียนแปลว่าอะไร แล้วถ้าเราเรียนเรื่องนี้จบนะ วันนี้จบแล้ว อืม โอเค เรามาดูคำว่านิวโตเนียนกันดีกว่า พร้อมเนาะ ถ้าตรงไหนเขาผิดช่วยบอกด้วย กลัวผิดจริงๆ นิวโตเนียนเขาบอกว่าไปดูข้อที่หนึ่งเลยนะ เขาบอกว่านิวโตเนียนเนี่ยเป็นการไหลตามกฎของนิวตัน ซึ่งไม่ต้องสนใจหรอก เขาให้ทุกคนรู้คำนี้ก่อน อันนี้คือของเหลวนะ ของอย่าไปจำของแข็งกับของเหลวนะ แล้วก็ของเหลวเนี่ยให้จำเซตใหม่เลย มันจะมีตัวนี้เกิดขึ้น เฮ้ยบางคนบอกตัวนี้ F คือแรง ไม่ใช่ ของอันเนี้ย F ในเนี้ยมันเขียนว่าอะไรทุกคน ดูนะ F ตัวเนี้ยหมายถึง แรงที่กระทำ F ตัวเนี้ยไม่ใช่แรงนะ มันหมายถึงแรงที่กระทำส่วนด้วยพื้นที่ โอเคปะ F คือแรงที่กระทำส่วนด้วยพื้นที่ นิดนึง ไอ้เมื่อกี้คือของแข็งใช่ปะเราก็จะมันวาดรูปง่ายก็คือแบบเฮ้ยใส่แรงไปมันยืด แต่คือของเหลวอะไม่ต้องหาที่มาหรอก คือเขาก็พยายามทำความเข้าใจรูปเนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันปวดหัวคือไม่ต้องคิดอะไรมาก ของเหลวก็คือแรงที่กระทำส่วนด้วยพื้นที่แล้วเกิดเป็น F ตัวเนี้ย ซึ่งไม่ใช่ ซึ่งซึ่งบางคนบอกเฮ้ยแรงส่วนด้วยพื้นที่คือตัวนี้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ เพราะในชีตมันเขียนตัวนี้ โอเคปะในชีตมันเขียนตัวเนี้ยแล้วก็ไม่ต้องสงสัยด้วยตัวนี้คือแรงหรือเปล่า เพราะในชีตบอกว่าตัวนี้มันคือแรงส่วนด้วยพื้นที่ เออ จบ เนาะ เพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกว่า เฮ้ย ตัวแปรเนี่ยไม่ต้องคิดมาก แล้วบางทีที่มายากๆเขาก็แบบเออช่างมันเถอะ ถ้าใครอยากรู้ที่มาก็ไปถามอาจารย์ เนาะจำได้จำได้ยัง และตัวนี้ไม่ใช่แรง แต่ตัวนี้มันคือแรงส่วนด้วยพื้นที่ โอเคปะเนาะ ตัวนี้คืออะไรนะ stress ตัวเนี้ย strain เนาะ ดีมาก โอเค มาดูตัวนี้กันดีกว่า ดูดูดูชีตตรงเนี้ยบางคนบอก นี่ไง F ตัวเนี้ยคือ force แต่ดูสิ แล้วก็บอกตัว F ตัวนี้คือ force หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่เพราะมันมีลูกน้ำ
มันมีน้ำนะ
เออ เนาะ ก็ไม่ต้องหาที่มา ไปดูตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้ เมื่อกี้ของแข็งอะสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือ delta L ใช่ปะแต่ของเหลวสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราเขวี้ยงน้ำอะน้ำมันจะเป็นความเร็ว มันคือความเร็ว ส่วนด้วยระยะทางที่เกิดขึ้น ซึ่งซึ่งไม่ต้องหาไม่ต้องหาทฤษฎีว่าตัว x มาจากไหน มันคือความเร็วส่วนด้วยตัว x ตัวนี้แหละ ซึ่งไม่ต้องหาอีก มันคือตัวเนี้ยเออ มันคือตัวเนี้ยการเปลี่ยนแปลงของความเร็วต่อการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ อยากรู้ว่าทำไม บางคนก็บอก เออ อยากรู้ว่าทำไม คือของเหลวเนี่ยมันเป็นชั้นแบบนี้ใช่ปะแล้วมันสมมุติว่าของเหลวเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแผ่นหลาย ๆ แผ่น ยิ่งวาดยิ่งงงนะนี้ แล้วแบบเราให้แรงเขาบอกแล้วเราให้แรง F ไปตรงนี้ แล้วแบบมันเคลื่อนที่อย่างนี้ แล้วมันจะอะไรไม่รู้แหละ มันมีตรงนึงเป็น dv ตรงนึงเป็น dx เขาก็แบบเออช่างมันสรุป dv ส่วน dx ก็คือ g แล้วมันจะจบ แล้วคือมันไม่ได้เน้นตรงเนี้ย เออ แล้วมันจะจบถ้าเราจำสูตรได้เนาะ โอเคปะคือเขาพยายามอ่านแล้วทำความเข้าใจแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาปวดหัว เขาก็เลยตัว g ก็คือ dv ส่วน dx นี่แหละ เอาง่ายๆมันเหมือนกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนด้วยอะไรสักอย่างเป็น dx อ่ะ หรือถ้าดูตามรูป
ดี วี มันคือความเร็วที่มันเปลี่ยนแปลง
ใช่ ความเร็วที่มันแล้ว dx คือ
ความหนาแต่ละชั้น
ความหนาแต่ละ สรุปนะ มีคนบอกว่า dv เนี่ยคือความเร็วที่มันเปลี่ยนแปลงไป ส่วน dx ก็คือความหนาแต่ละชั้น ซึ่งก็โอเค เขาช่างมันละกันเขาจำสูตรนี้ละกัน g เท่ากับ dv ส่วน dx เนาะเพราะเขาก็เนี่ยความเร็วคือแต่ละคือมันเหมือนกับเราดึงแผ่นข้างบนอะข้างบนก็มีความเร็วค่าค่าหนึ่งแล้วแผ่นข้างล่างก็มีความเร็วค่าค่าหนึ่งมันเกิดมันจึงเกิด dv ขึ้นอะความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันเหมือนกับ ตัวนี้มันได้ระยะทางป่ะแล้วตัวนี้แล้วเออแล้วมันก็ได้แบบ
เออถูกถูกถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
dx อะแล้วแบบเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป dv ส่วน dx ซึ่งซึ่งเออมันก็ปวดหัวก็ไม่ต้องคิดอะไรมากคือ dv ส่วน dx หรือว่าความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนด้วยระยะทางที่เกิดขึ้นอันนี้งงปะ
ไม่ส่วนความหนา
เออส่วนความสักอย่างที่มันยื่นขึ้นออกมาเนาะ
อืมอืมอืมส่วนความหนา
ใช่คือเขาอาจจะพูดไม่รู้เรื่องถ้าเกิดใครสงสัยอะไปถามคนที่เก่งฟิสิกส์ในชั้นเราได้มีเยอะอยู่เนาะก็ลองไปถามดูเขาเอาแค่นี้แหละพอละ
ทำใจได้ละรับได้
รับได้เนาะซึ่งเหมือนเดิมเลย ตัวเนี้ยเวลาให้แรงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมันก็ต้องผันตรงให้แรงมากมันก็แบบเปลี่ยนแปลงมากใช่ปะทีนี้แหละจำเมื่อกี้ค่าคงที่คือค่า E ซึ่ง E หมายถึง
สัมประสิทธิ์ความยืดหยุ่น
ใช่ แต่ว่าถ้าของเหลวเนี่ยจำค่าตัวนี้เลย eta ตัวนี้ตัวนี้ค่า E ใช่ปะตัวนี้ eta เนาะซึ่ง eta หมายถึงอะไร หมายถึงสัมประสิทธิ์ความหนืดเพราะบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า
อืม
solid เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความยืดหยุ่น liquid มันเกี่ยวข้องกับความหนืดและ semi solid เกี่ยวข้องกับ
วิคอร์
ความยืดหยุ่นและความหนืดก็ภาษาอังกฤษรวมกันก็คือ viscoelasticity เนาะจำได้ยัง ตัวนี้ตัว E ตัวนี้คือตัว eta ตัวนี้คือสัมประสิทธิ์ความยืดหยุ่นตัวนี้คือสัมประสิทธิ์ความหนืด F ตัวนี้ไม่ใช่แรงนะ แต่มันคือแรงส่วนด้วยพื้นที่ แล้วก็ G ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงส่วนด้วยระยะทางที่เปลี่ยนแปลง ส่วนด้วยความหนาที่เปลี่ยนแปลงก็ช่างมันเถอะก็คือ
ความหนา
dx นั่นแหละเนาะ
ถ้าใครอยากรู้ก็ไปถามอาจารย์เอาได้นะ
อืม ใช่ โอเคอย่างหน้าเนี้ยทุกคนก็จะแบบโอเค แล้วนิดนึงที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่า Newtonian นะ อยู่ในหัวข้อของ Newtonian นะ เนาะคำว่า Newtonian คืออะไรก็คือมันเป็นไปตามกฎที่เป็นตามกฎของนิวตันก็คือมันมันบอกว่าเราทุกคนลองเปิดไปดูหน้าที่สองบรรทัดสุดท้ายนะ กฎเนี้ยมันคืออะไร ถ้าทุกคนงง ถ้าทุกคนจำนิยามได้มันจะเข้าใจ เขาบอกว่ามันคือดูนะ อัตราเร็วในการไหลแต่ละชั้น เป็นสัดส่วนโดยตรงกับแรงที่ให้ เข้าใจปะโอเคเนาะ
อืม
เขาต่อไปเนี้ยทุกคนจะรู้แล้วว่ากฎนิวโตเนียนมันแปลว่าอะไร กฎนิวโตเนียนแปลว่าความเร็วต่อการไหล เป็นสัดส่วนโดยตรงกับแรงที่ให้เนาะแล้วมันก็เกิดเป็นสูตรนี่ไงเนี่ยอัตราเร็วต่อการไหลเนี่ยอัตราเร็วต่อการไหลเป็นสัดส่วนโดยตรงกับแรงที่ให้
อ๋อ
เนาะเนี่ยเห็นป่ะแล้วมันคืออีตาเนาะไม่ใช่ e แล้วอีตานี่คือสัมสิทธิ์ความหนึ่งทุกคนไหวไหม
ไหวต่อเลย
อ่ะโอเคต่อเลยเนี่ยแหละเราก็จะเข้าสู่คำว่านิดนึงวิทยาศาสตร์ตอนแรกเขางงมาก rheogram แปลว่าอะไรไม่ต้องงงเพราะว่า rheology เนี่ยมันแปลว่าวิทยาศาสตร์การไหลถ้ากราฟที่เกี่ยวข้องกับการไหลเราก็เรียกว่า rheogram เนาะเราไปดู rheogram ดีกว่าทันไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลุดอ้าวเสียอ้าวอ้าวลืมบอกเสียปอปะจำได้ยังจำได้แล้วเนาะทุกคนเรามาดูกราฟกันกราฟเนี่ยจำไปพร้อมกันเลยแล้วมันจะจบมีตรงไหนไม่รู้เรื่องไหมมีไหมเข้าใจแล้วคือนะมาดูกราฟกันดีกว่า กราฟเนี่ยให้จำไว้เลยมันจะมีช่วงหนึ่งที่อาจารย์ในห้องบอกว่าให้ตั้งแกนไม่ต้องเอา F ไว้ตรงนี้ให้ตั้งแกน F ไว้ตรงนี้แล้วแกน G ไว้ตรงนี้คือเจอเมื่อไหร่ลงกราฟนี้เลยเนาะลองดูนิยามของของเหล็กเอ้ยนิยามของ
ข้างบนเอง
อะไรเอ่ย
ข้างล่างจี
ใช่แต่ทำไมเขาเขียน G ไว้ตรงนี้เพราะกราฟถัดต่อไปทั้งหมดเนี่ย G มันอยู่ตรงนี้หมดเลยก็เลยเออจำ G ตรงนี้แล้วกันเนาะดีมากที่บอกเขาเขาขอนิดนึงคำว่านิวโตเนียนอะนิยามมันคืออะไรนะสามารถทุกคนสามารถพูดได้เพื่อนที่เรียนอยู่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเพื่อนที่นั่งเรียนอยู่ด้วยเนาะอ่ะมาดูกันดีกว่าอ่ะอีกรอบหนึ่งไอเนี่ยคือกราฟของนิวโตเนียนเนาะ
เป็น
กราฟของนิวโตเนียนอ่ะบอกว่าอะไรนะกราฟของนิวโตเนียนบอกว่าอะไรนะ ช่วยกันตอบทุกคน เขาจะได้รู้ว่าเออนักเรียนห้องสดเราเนี่ยเยอะมากจริงๆเนาะ กราฟนิวโตเนียนก็คือ ถาม ก็คือเอ่ออัตราเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปป่ะอัตราเร็วในการไหลเป็นสัดส่วนโดยตรงแสดงว่ากราฟมันก็ต้องเป็นอะไร เส้นตรงถูกต้องบางคนก็เอองงทำไมกราฟเป็นเส้นตรงก็บอกแล้วว่านิยามของมันใช่ไหมก็คือตัวนี้เป็นสัดส่วนโดยตรงดังนั้นถ้าตัวนี้เป็นหนึ่งนี่ก็แบบเออมันก็เป็นสัดส่วนโดยตรงกันไปเรื่อยๆเนาะโอเคไหมกราฟนี้ทุกคน เมื่อทุกคนเข้าใจแล้ว เขาเนี่ยจะสอนการแปลงกราฟเป็นอยู่แค่กราฟเดียวนะส่วนกราฟอื่นแนะนำว่าไม่ต้องพิสูจน์หรอกท่องไปในข้อสอบดีกว่านะ ถามว่าสมการอันนี้คือสมการอันไหนเอ่ยเนี่ยกราฟเนี่ยสมการคืออะไร ก็คืออันนี้ไงก็เราบอกอันนี้คือกฎของนิวตันอันนี้ก็เป็นกฎของเอ้ยกฎของนิวโตเนียนนี่ก็กฎของนิวโตเนียนใช่ไหมดังนั้นสมการของมันอะขอโทษสมการของมันคือตัวนี้ ตัวนะสมการของมันคือตัวนี้ ไม่ยากทุกคนดูนะเขาถามว่าถ้าอ่าเอาแค่สามตัวพอ อันนี้ทุกคนน่าจะได้ แล้วแล้วเขาอะก็กำหนดสมมุตินะทุกคนต้องตั้งใจฟังนะอันนี้เขาสมมติว่าเป็นหนึ่งถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งด้วยอันนี้เป็นสองอันนี้ก็ต้องเป็นสองด้วยอันนี้เป็นสามก็ต้องเป็นสามด้วยถูกต้องปะคืออันนี้จึงจะทันอยู่แล้ว ย้อนอีกรอบหนึ่งกราฟนี้มาจากไหนกราฟนี้มาจากนิยามว่าอัตราเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเป็นสัดส่วนโดยตรงกับแรง F ใช่ป่ะมันเลยเกิดกราฟนี้เกิดขึ้นมันก็เป็นหนึ่งด้วยเป็นสองด้วยเป็นสามด้วย แต่เขาเปลี่ยนใหม่ เอา F กับ G อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่เกี่ยว F เป็นหนึ่ง สอง สามใช่ปะ เราก็พอตอย่างนี้เลย หนึ่ง สอง สามเราก็ไม่รู้มันคืออะไรเราอยากหาค่า G เราก็ไปแทนค่ามันก็ได้ออกมาเป็นอะไรลองลองแทนค่ามันก็ได้ออกมาเป็นหนึ่ง สอง สามเออใช่ไหม นี่เปิบเปิบทุกคนก็รู้ว่าอ่านี่แหละเส้นตรง ซึ่งอันนี้เขามั่นใจว่าสำหรับ Mos Rum แล้วอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยโอเคเนาะเข้าใจปะอันนี้โอเคปะ นาย Mos Rum เดี๋ยวคุณเบื่อต่อไปดูอันสุดท้ายละ เฮ้ยบางคนบอกเจอข้อนี้ทำไง เออมันก็ไม่ยากทุกคนก็ f เป็นหนึ่ง สอง สาม แต่ตัวนี้เป็นค่าอะไร ค่าคงที่ ดังนั้นค่าคงที่ไม่ว่าตรงนี้จะเป็นหนึ่งค่าคงที่ของมันก็แบบคงที่ตลอดเพราะเราบอกว่ามันคือค่าคงที่เข้าใจปะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้กับค่าคงที่เป็นตัวนี้กับค่าคงที่สุดกราฟเป็นเส้นนี้เลย
สอบได้นะ แรงมาก
ใจนะ
อ่ะมันพอไม่ได้ใช่ไหม
พอได้